สวัสดีค่ะ พบกับความน่ารักของมีนปิง ในการเอาใจใส่แฟนคลับในวันรวมพลที่ผ่านมา มีนปิงได้ออกมาขอโทษแฟนคลับ เนื่องจากแฟนคลับมาเยอะในวันนั้น สถานที่จึงดูแออัดไป
ครับผมก็ขอโทษสำหรับสถานที่ด้วยนะครับขอโทษ
ไม่เป็นไร น้องปิง น้องปิง
เมื่อพ่อก้องทราบก็ออกมาไลฟ์ชี้แจง พร้อมทั้งขอโทษแฟนคลับอีกครั้ง และพ่อก้องยังได้แจ้งตารางงานมีนปิงในเดือนหน้าก็มีรวมพลอีกเช่นกัน เอาใจใส่แฟนคลับดีแบบนี้น่ารักไม่ไหวค่ะ
อย่างหนึ่งของวันนี้นะก็คือ ไอ้บางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะมันอยู่นอกเหนือความ control ได้ของเราเช่น ยามและอะไรต่างๆมันเป็นของสถานที่ตรงนั้นคือตอนแรกอ่ะเราจัดงานใช่ไหมเราก็ขอ space ในการรวมพลไม่ใช่เราไม่ขอนะเราขอแต่เขาอ่ะด้วยเนื่องจากสถานที่เขาอ่ะเขา allow ให้กับทาง สถานที่จัดงานแค่บางโซน เท่านั้นแล้วเขาก็มาแจ้งเรา อีกทีหนึ่งมันถึงได้มีการ เป็นสัดส่วนทีเนี้ยวันเนี้ยนี่ก็คือเป็นผู้ประสบภัยเพราะว่า รถติดแบบมหาศาลมากแล้ววันนี้งานเยอะมากก็ตัวเราเองยังไม่ได้ไป ที่งานน้องเลยเพราะว่าไปไม่ทัน กินข้าววันเกิดญาติผู้ใหญ่ก็ไม่ทัน วันนี้ออกจากร้าน ที่เอ็มสเฟียร์คือไปเอ็มสเฟียร์นั่งมอเตอร์ไซค์ไปหลังสวนนั่งมอเตอร์ไซค์กลับมาเอ็มสเฟียร์ คือแบบ จะเป็นลมอ่ะ มันก็เป็นเช่นนี้แหละทุกคนเราขอโทษนะ